ด้านนู้นจะเป็นวัดโพนะครับ มื้อนี้กรุงเทพมหานครฝนตกแห้งครับพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่น้องไปเลาะ ไอ้ รับลมชมวิวเนาะครับริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพร้อมกับนักท่องเที่ยวเลยครับ ตอนนี้บอสซ่าอยู่ที่ท่าเรือสาทรนะครับพี่น้อง เรือนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับ ออกจากเอ่อท่าเรือสาทร โอ้ บรรยากาศรอบแรงๆเลยครับพี่น้อง พาทุกคนมา ล่องเรือก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้เรือออกจากท่าเรือสาทรแล้วครับ มุ่งหน้าไปนู่นนะครับท่าเรือพระอาทิตย์เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมช่องของปอไซนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มื้อนี้กรุงเทพมหานครฝนตกแรงมากเลยครับพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาสูงๆครับ บรรยากาศรอบแรงๆนี่ เย็นมากเลยครับพี่น้อง ไอคอนสยาม พาทุกคนมา รับลมชมวิวนะครับโอ้แต่ละคนก็ จับกล้องนะครับ
ไอคอนสยามนะครับไอคอนสยาม
กลางคืนนี้สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้อง สวยงามมากเลย นักท่องเที่ยวเต็มเรือ เรือลำนี้เต็มเลย เรือออกจากไอคอนสยามแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปจอดที่ท่าเรือราชวงศ์ครับ ของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่กลางคืนนี้สวยงามสวยงามมากเลยครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมานั่งตอน กลางคืนนะครับเพราะว่า ไฟแสงสีนี่ประดับ ตามริมสองฝั่งเลยนะครับ นั่งรับลมชมวิวเลยครับ โอ้มาเร็ว เรืออะไรอะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากเลย ออกจากท่าเรือราชวงศ์นะครับ เข้าสะพานพระปกเกล้านะครับลอดท้องสะพานพระปกเกล้าแล้วก็สะพานพุทธนะครับ สะพานพระปกเกล้านะครับ วิวสวยงามมากเลยนะครับนัก ท่องเที่ยวนะครับวัยรุ่นคนไทยก็เยอะนะครับมานั่งรับลมชมวิวนะครับ ที่สะพานพระปกเกล้า อุ้ย โอ้โห ถ่ายมาด้านนี้ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งโน้นนะครับ วัดกัลยา เมื่อก่อนเราไทยเคยมาเออเช่าห้องอยู่อยู่ข้างวัดกัลยาแล้วครับเมื่อก่อนเป็นสลัมเนาะแต่เมื่อก่อนเมื่อเมื่อปีห้าสี่ครับปีห้าสามปีห้าสี่ แต่ตอนนี้ เขารื้อไปหมดแล้วนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณใต้ท้ายเรือ
กลางคืนนี้สวยงามมากเลยนะครับ
ราชินี
โพสโพ
Passengers alighting here,
ท่าเรือราชินี
please stand by at the exit.
วัดกัลยานะครับ วัดกัลยา วัดอรุณก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ แทนการจุดพลุนะครับ วัดอรุณตอนกลางคืนนี่สวยงามสุดๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ที่ เอ่อมานั่งเรือเขาก็จะ มักถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับ สวยงามสุดๆเลยนะครับ วัดอรุณเนาะ โอ้ย ไปแล้วครับ นักท่องเที่ยวนี้เต็ม ดูพี่น้อง งามแฮงงามแฮงงามหลาย นักท่องเที่ยวนี้ถ่ายรูปเต็มเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศที่ งดงามนะครับ ด้านนู้นจะเป็นวัดโพนะครับท่านผู้ชม วัดโพวัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วก็สวยงามมากเลยตอนกลางคืนเนาะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัส บรรยากาศแบบนี้จังเลยนะครับโอ้เหลืองอร่าม สวยงามมากเลยครับ
ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง เป็นเก้า
สวยงามบ่สวยงามบ่
สามารถไป
กลางคืนนะครับกลางคืน
และวัดพระแก้วได้ที่ท่าเรือนี้
นี่ วัดพระแก้วนะครับ เด้อเด้อ ที่ให้เบิ่งวัดอรุณ นู่นวัดอรุณ ท่าเรือท่าช้างนะครับ
ท่าช้าง
บ่าวไซก็สิลงท่าเรือนี่แหละครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณแป้นท้ายเรือ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
อา ตอนนี้ผมก็มาลงที่ท่าเรือท่าช้างแล้วครับ คลิปนี้บ่าวไซก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเนาะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของบ่าวไซเด้อครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม